คำดูถูก คำเหยียดหยาม มันจะเป็นไฟให้กับเรา เมื่อผู้คนพูดถึงเรา นั่นหมายความว่าเราได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง คุณเห็นไหม ระหว่างที่คุณกำลังอยู่ตรงนี้ พวกเขามองมาที่เรา พูดถึงเรา แต่เรากำลังเดินหน้า พวกเขาจะคอยนินทา พูดจาหน้าหมั่นไส้ เราก็จะเดินหน้าต่อไป ยิ่งพูดนินทา ฉันก็จะยิ่งเดินหน้าต่อไปให้ได้ไกลเท่านั้น ในระหว่างที่พวกเขากำลังจ้องมองข้อเสีย และหาจุดบกพร่องของเราเพื่อไปคุยกันอย่างสนุกปาก เราก็จะเดินหน้าต่อ แล้วเมื่อพวกเขารู้ตัวในที่สุด ลองมองไปรอบๆ ดูซิว่าพวกเขาอยู่ไหน แล้วดูซิว่าตัวคุณอยู่ตรงไหน พวกเขาอยากจะพูดอะไรก็ให้พวกเขาพูดไป เชิญพูดไปได้เลย จนในวันหนึ่ง วันที่พวกเขาไม่เหลืออะไรที่จะพูดอีก พวกเขาจะแพ้ ส่วนคุณจะชนะ พวกผู้คนที่คอยนินทาคุณ เกลียดคุณ พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะเอาชนะคุณได้ คนที่บอกกับคุณว่าคุณไม่มีวันบรรลุอะไรได้ พวกเขาคิดว่าตัวเองชนะคุณ จงใช้สิ่งเหล่านั้น คำพูดเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิง ให้มันเป็นพลัง ให้เป็นแรงผลักดัน เอามันมาเป็นเสียงเตือนตัวเองเวลาไม่ทำอะไร เอาเสียงของคนพวกนั้นมาย้ำเตือนตัวเอง คนที่บอกว่าคุณไม่มีวันทำอะไรได้ แทนที่จะใช้ความใจดีจัดการกับพวกมันในหัว จงทำให้พวกเขาทุกข์ทรมานด้วยความสำเร็จของคุณซะ คุณน่ะไม่มองโลกในความเป็นจริงเลย คิดว่าตัวเองฝันอยู่หรือยังไง ก็ใช่ไงฉันฝัน เพราะคนอื่นๆเลิกที่จะฝันกัน แต่คุณอย่าเลิกเด็ดขาด คุณต้องลุกขึ้น แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วออกไปซะ ออกไปข้างนอกนั่น ไปทำในสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่คุณเรียกร้องว่าจะทำ ไปเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ไปมีในสิ่งที่คุณอยากจะมี ออกไปพิสูจน์กับทุกคนที่เพ่งเล็งคุณอยู่ พิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิด ทุกๆคนที่พยายามหยุดคุณ ทุกๆคนที่พยายามทำลายความฝันของคุณ พิสูจน์กับพวกเขาทุกคนว่าพวกเขาคิดผิด เมื่อคุณไม่เหมือนใคร คุณก็เตรียมรอรับคำติเตียนได้เลย เมื่อคุณไม่เหมือนใคร รอรับแรงกระแทกได้เลย แล้วเมื่อคุณไม่เหมือนใคร ก็รอเผชิญกับคนหมู่มากที่เป็นเหมือนๆกันได้เลย เหล่าผู้คนที่ไม่เข้าใจคุณ เมื่อคุณไม่เหมือนใคร มีเส้นทางที่ไม่เหมือนคนอื่น เตรียมรอได้เลยครับ จะมีผู้คนมาขวางทางคุณอย่างแน่นอน จะมีผู้คนมาต่อต้านคุณอย่างแน่นอน แต่ขอเถอะครับ อย่าให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกแย่ เพียงเพราะคุณเป็นไม่เหมือนกับคนอื่น ในเมื่อพยายามที่จะสู้ด้วยตัวเอง ดิ้นรนด้วยตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อความฝันมาได้ด้วยตัวเอง ไอ้พวกคำพูดนินทาว่าร้ายของพวกคุณเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้กับตัวเองเถอะ พอรู้อะไรไหม พวกเราจะไม่เอาคำพวกนั้นมาด้อยค่าตัวเองอย่างแน่นอน พวกคุณทำร้ายเราไม่ได้ และมันจะไม่มีวันเป็นแบบนั้น มันไม่สำคัญว่าคนจะมองคุณว่าบ้าแค่ไหน สิ่งที่มันขวาง สิ่งที่คุณจะสามารถเป็น สามารถทำและได้รับมาได้ คือคุณคิดถึงว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณมากจนเกินไป ทุกๆคนมีเหตุผลของตัวเอง ทำไมเราจะปล่อยให้ความคิดของผู้อื่นมาปฏิเสธตัวคุณเองกันล่ะ จากชีวิตที่คุณสามารถเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ได้ ก็จงใช้มันให้เป็นของตัวเอง คนที่จะกำหนดชีวิตของคุณได้ มีแค่ตัวคุณเท่านั้น ให้เสียงภาษาไทยโดย SPARK MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจที่อยากสนับสนุนช่องของเราสามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบสมัครสมาชิก และระบบ Super Thanks ได้นะครับ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่พวกคุณจะได้ก็คือได้รับชมวิดีโอก่อนใคร โดยที่ไม่มีโฆษณาอะไรใด ๆ มากั้นให้มันเสียอรรถรสนะครับ
Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ
Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคา 149 บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ